เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน วันนี้กับรอบค่ำกลับมากันที่ข่าวแรกกับรายงานของ Manchester Evening News สื่อท้องถิ่นกับเรื่องของ Rasmus Højlund โดยจากรายงานครับเผยว่ากองหน้าตัวเก่งวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ ผ่านความฟิตขั้นตอนสุดท้ายและจะลงสนามช่วยแมนยูไนเต็ดได้ครับในเกมลีกคืนนี้กับเอเวอร์ตันหลังจากในตอนแรกนายยังดู ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับว่าจะลงสนามช่วยทีมได้หรือไม่อย่างไรก็ตาม Manchester Evening News ก็ไม่ได้ยืนยันนะครับว่าฮอยลุนจะได้ออกสตาร์ทในเกมนี้เลยหรือเปล่า เนื่องจากว่าในช่วงกลางสัปดาห์กองทัพปีศาจแดงก็ยังมีเกมสำคัญด้วยครับในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกแมตช์บุกเยือนกาลาตาสรายที่ตุรกี ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกมสำคัญที่ทีมต้องคว้าชัยชนะให้ได้สถานเดียวด้วยมาที่ข่าวต่อไปนะครับมากันที่รายงานของ Scoop ซึ่งเป็นสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์นะครับที่ออกมาวิเคราะห์ทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เปิดเผยว่าในเกมลีกคืนนี้กับเอเวอร์ตันนะครับเอริค เทนฮากวางแผนจะส่งคอบบี้ไมนูเจ้าหนูกองกลางดาวรุ่งวัยสิบแปด ปีลงสนามเป็นตัวจริงในเกมคืนนี้กับทัพทอฟฟี่สีน้ำเงินเลยครับหลังจากสองกองกลางตัวหลักอย่างคริสเตียนเอริกเซนและก็เมสันเมาส์ต่างมีอาการบาดเจ็บทั้งคู่ทั้งนี้สำหรับคอบบี้ไมนูนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเด็กในคาถาของเอริค เทนฮากที่กะปั้นเต็มตัวในซีซั่นนี้แต่ก็ดันโชคร้ายมีอาการบาดเจ็บในช่วงปรีซีซั่นครับทว่าตอนนี้ก็สลัดอาการบาดเจ็บทิ้งไปหมดแล้วประจวบเหมาะกับโอกาสทองก็มาถึงพอดีดังนั้นก็หวังว่าเจ้าหนูคอบบี้ไมนูจะคว้ามันได้สำเร็จครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของมาคัสแรดฟอร์ดกันบ้างซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีของเจ้าแรชเลยนะครับโดย Daily Mail สื่ออังกฤษได้จับภาพขณะที่มาคัสแรดฟอร์ดควงอดีตแฟนสาวอย่างลูเซียลอยไปดินเนอร์ในช่วงค่ำวานนี้ครับหลังจากทั้งคู่นั้นเลิกรากันไปในช่วงก่อนแต่กับภาพที่บันทึกได้ในครั้งนี้ก็น่าจะเป็นข่าวดีว่าทั้งคู่น่าจะกลับมาคืนดีกันแล้วนั่นเองครับและหากเป็นแบบนี้จริงก็หวังว่าแรดฟอร์ดจะงัดฟอร์มเก่งช่วยทีมได้สักทีเมื่อมีกำลังใจในซีซั่นก่อนมาทำให้หัวใจพองโตอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของคริสเตียนเอริกเซนโดยจากรายงานของสื่อตุรกีก็คือโฟโต้แม็กนะครับได้ออกมาอ้างว่ามีหลายสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียกำลังแสดงความสนใจอยากได้ตัวคริสเตียนเอริกเซนไปร่วมทีมในช่วงตลาดรอบมกราคมที่จะถึงนี้ครับโดยกับรายงานเพิ่มเติมก็ระบุว่าหากมีสโมสรสนใจในตัวเอริกเซนจริงแมนยูไนเต็ดก็ไม่น่าจะขวางนะครับเนื่องจากตัวนักเตะก็ไม่ใช่ตัวเลือกหลักของเอริค เทนฮากแล้วในซีซั่นนี้แถมที่สำคัญนะครับสัญญาก็เหลืออีกแค่สิบแปดเดือนเท่านั้นด้วยสำหรับเรื่องค่าตัวนะครับก็มีการคาดกันไว้ว่าแมนยูไนเต็ดอาจจะได้รับข้อเสนอจากทีมของซาอุดิอาระเบียในตัวเลขหลักประมาณ สิบเจ็ด ล้านปอนด์ด้วยกันครับกับดีลของคริสเตียนเอริกเซนกับข่าวลือตลาดนักเตะโยงไปยังลีกซาอุดิอาระเบียยังไม่หมดเท่านี้นะครับวันนี้มีรายงานจากทางเดอะซันได้ออกมาระบุอีกว่าสโมสร อัลอิติฟากซึ่งมีสตีเฟนเจอราร์ดคุมทัพอยู่สนใจดึงตัวดาบิดเดเคอาไปกวยเงินที่นั่นครับหลังจากในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็เซ็นไปทั้งจอร์แดนแฮนเดอร์สันมูซาเดมเบเล่เดมาไรเกลและก็จอร์จิโนไวนาดุมแต่ถ้าว่าทีมก็ยังไม่แกร่งมากนักทำให้ในช่วงตลาดมกราคมนี้ครับก็หวังจะดึงตัวดาบิดเดเคอาเข้าไปเสริมทัพอีกสักหนึ่งรายครับ มากันที่ข่าวต่อไปครับกับบทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากที่ได้ออกมากระตุ้นบรรดานักเตะว่าต้องทำงานให้หนักครับเมื่ออยู่ในสนาม เพราะว่าเรื่องเทคนิคหรือว่าทักษะของนักเตะแต่ละคนนั้นมีดีอยู่แล้ว จะขาดก็แค่ mindset ที่ชัดเจนกับการลงสนามในแต่ละเกมครับ โดยเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ใน Press Conference part ที่ สอง ก่อนลงสนามเจอกับเอเวอร์ตันเอาไว้ว่าผมคิดว่าพวกเราได้เน้นให้เห็นถึงสิ่งดังกล่าวแล้วในช่วง สองถึงสาม นัดที่ผ่านมา อย่างแรกก็คือคุณต้องเข้าไปสู้เมื่อคุณไม่มีแบ็กซ้ายและก็ไม่มีปีกขวา และคุณต้องสลับสับเปลี่ยนทีมของคุณอยู่แทบจะทุกสัปดาห์ การลงซ้อมหรือว่าการลงแข่งแต่ละครั้งหลายๆ อย่างมันไม่ใช่การทำงานแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ต้อง make sure ว่าคุณทำเรื่องพื้นฐานได้ดีแล้ว ซึ่งนั่นก็คือการเข้าไปสู้กับคู่แข่งอย่างเต็มที่ คุณต้องทำให้แน่ใจว่าคุณวิ่งเยอะกว่าคู่แข่งของคุณ คุณต้อง make sure ว่าคุณคอยซ้อนตำแหน่งของกันและกันแล้ว พร้อมกับการมีปฏิกิริยาตอบสนองที่รวดเร็ว ซึ่งสิ่งดังกล่าวจะมอบรากฐานที่ดีให้กับคุณ เพราะว่านักเตะของเราเปี่ยมไปด้วยทักษะและก็ความสามารถที่ดีหลายคนอยู่แล้ว การเล่นฟุตบอลของพวกเขานะมีดีอยู่แล้วล่ะ ดังนั้นเมื่อเรามี mindset ที่ชัดเจนและเราพร้อมที่จะสู้ เราจะค้นพบกับโมเมนต์ที่เราสามารถทำได้ในสิ่งที่ยอดเยี่ยม เพราะว่านักเตะของเรามีความสามารถที่จะทำแบบนั้นได้ เราได้เห็นสิ่งดังกล่าวในช่วงไม่กี่นัดที่ผ่านมา และนั่นแหละคือเหตุผลที่ว่าเราคว้าชัยชนะได้มากถึง สี่ จาก ห้า เกมหลังสุด เกมนัดที่ผ่านมาแสดงเห็นถึงบุคลิกของทีม คุณเห็นพวกเขายืนหยัดและแบกความรับผิดชอบ พวกเขาสู้และจัดระเบียบตัวเองเพื่อทีม และนั่นคือเหตุผลที่ว่าพวกเขาเนี่ยคว้าผลการแข่งขันมาได้อย่างยอดเยี่ยม หลังจากนั้นเอริค เทนฮากก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อนะครับ โดยได้ยืนยันว่าเรื่องการซ้อมหนัก ไม่ได้ส่งผลถึงอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมอย่างแน่นอนครับ หลังจากถูกตั้งข้อสงสัยในเรื่องนี้อย่างมากครับ เพราะว่าตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่นมา บรรดานักเตะของแมนยูไนเต็ดทยอยกันเจ็บ ทยอยกันหาย ทยอยกันเจ็บแบบนี้วนไปวนมาหลายคนเลยครับ โดยเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องนี้ว่าทีมของเราในซีซั่นก่อนเราลงเล่นมากที่สุดในบรรดาทีมของยุโรปคือ หกสิบสอง เกม ปีที่แล้วมันเป็นปีที่แปลกกับการมีฟุตบอลโลกในช่วงกลางซีซั่นด้วย กุนซือหลายคนบ่นเกี่ยวกับโปรแกรมการแข่งขันในช่วงที่ผ่านมา และผมก็ได้ยินที่โทมัส ทูเคิลออกมาบ่นด้วยนะ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นในซีซั่นนี้ก็ยังมีการเพิ่มโปรแกรมแข่งเข้าไปอีก ในซีซั่นหน้าพวกเขาจะเพิ่มเกมเข้าไปอีก สอง นัด และเราก็ได้บรรลุขีดจำกัด หรือแม้แต่ก้าวข้ามขีดจำกัด ที่บรรดานักเตะสามารถรับมือได้ใน สิบสอง เกมแรกของพรีเมียร์ลีกมาตรฐานทางกายภาพนั้นสูงกว่าเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว แต่คุณก็มีทางเลือกที่ต้องตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมหรือว่าการเตรียมตัว ไม่งั้นคุณจะไม่มีความพร้อมอย่างแน่นอน นี่คือการตัดสินใจที่ทุกสโมสรจะต้องทำ ทุกทีมก็จะต้องทำ และทุกคนก็ต้องทำด้วย คุณต้องทำมันอย่างชาญฉลาด ทุกทีมรู้ว่าคุณต้องลำบากและต้องเสียสละ ถ้าคุณต้องการเตรียมความพร้อมสำหรับเกม ในช่วงเวลาที่เหมาะสม คุณก็ต้องใช้ร่างกายในระดับหนึ่ง ถ้าคุณต้องการไปถึงระดับนั้นให้ได้ ซึ่งมาตรฐานนั้นไม่ได้ตั้งโดยเราแต่ไปทีมคู่แข่งต่างหาก ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ กับบทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากก็ยังมีปิดท้ายด้วยนะครับ กับช่วงตลาดมกราคมที่จะถึงนี้ ซึ่งเทนฮากก็ได้ยอมรับครับว่าสโมสรติดกฎการเงินอาจจะขยับตัวมากไม่ได้ครับในการช็อปนักเตะ โดยเอริค เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่า นี่คือข้อจำกัดเหมือนกับตอนช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาของเรา หลายคนต่างพูดกันว่าต้องซื้อนักเตะคนนั้นมาคนนี้เข้าสู่สโมสร แต่คุณต้องเคารพกฎการเงินด้วย คุณต้องสร้างทีมที่ดีที่สุดขึ้นมาภายใต้กฎเหล่านั้น ซึ่งทุกสโมสรต้องปฏิบัติตามนั่นแหละ เรามาต่อที่บทสัมภาษณ์ของดอนนี่ ฟานเดอร์เบกนะครับ ซึ่งเจ้าตัวน่ะก็ได้ออกมายอมรับความจริงแล้วว่า เขาต้องการจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงตลาดซื้อขายรอบเดือนมกราคมที่จะถึงนี้แล้ว เพื่อตัวเขาเองจะได้มีเวลาในการลงสนามที่สม่ำเสมอมากกว่านี้กับสโมสรอื่นครับ โดยดอนนี่ ฟานเดอร์เบกได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า สำหรับในตอนนี้แล้วผมต้องบอกว่าผมพร้อมที่จะกลับมาลงเล่นอีกครั้งแล้วนะ แต่ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับกุนซือของเราที่ต้องตัดสินใจเลือกในตัวเลือกต่างๆ ซึ่งผมก็เข้าใจดีว่าทีมของเราเป็นทีมขนาดใหญ่ และผมก็ไม่ใช่คนเดียวด้วยที่เป็นผู้เล่นในแนวรุกของทีม ในช่วงเดือนมกราคมนี้เรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมต้องการที่จะเริ่มเล่นฟุตบอลอีกครั้งแล้ว ถ้าไม่ใช่ที่แมนยูไนเต็ดก็ต้องไปที่สโมสรอื่นแล้วล่ะผมคิดว่าตัวผมเองก็ยังมีความต้องการอยู่นะ ผมรักที่จะลงเล่นฟุตบอลมาโดยตลอดอยู่แล้ว ผมคลั่งไคล้มันมากๆ ผมมีรายได้ มีชีวิตดีๆกับการมาอยู่ที่แมนยูไนเต็ด แต่เงินมันก็ไม่ใช่แรงจูงใจของผม ผมอยากที่จะสนุกกับงานของตัวเองในทุกวันมากกว่า เรามาปิดท้ายกันที่คาดการณ์ line up ตัวจริงของแมนยูไนเต็ดในเกมลีกคืนนี้แมตช์เยือนเอเวอร์ตันกันนะครับ จากทางซามูเอล ลัคเฮิร์สหัวหน้ากองบรรณาธิการนิตยสารแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ ดูจากคาดการณ์วันนี้ครับมาในแผน สี่ สาม สาม นายทวารเป็นอังเดรโอนาน่าสี่กองหลังนะครับ แบ็คขวาเป็นดิโอโกดาโล แบ็คซ้ายเป็นลุคชอ คู่เซนเตอร์แฮร์รี่แม็กไกวร์กับราฟาเอลวารานสามแดนกลางนะครับวันนี้มีคอบบี้ไมนู สกอตแม็กโทมิเน และก็บรูโน่ ฟ r นันเดส ส่วน สาม ตัวรุกนะครับทางขวาเป็นมาคัสแรดฟอร์ด ทางซ้ายเป็นอเลฮันโดกานาโช และศูนย์หน้าตัวเป้าราสมุสฮอยลุนจะพร้อมช่วยทีมครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม